วันนี้เราจะมา REVIEW รองเท้านะครับที่เพิ่ง drop วันนี้เลย เดินผ่านไปไหนเนี่ยก็ต้องเห็นคนใส่สี Black White สิ่งที่มีปัญหาหลักๆ คือวัสดุที่แข็งบีบไม่ค่อยจะเข้าเลยเนี่ย สวัสดีครับ Yo what's up Sneaker Talk กลับมาแล้วครับผม และนี่ก็คือคลิปแรกของปีนี้นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมา REVIEW รองเท้านะครับที่เพิ่ง drop วันนี้เลย เมื่อเช้าเลยตอน สิบ โมงเลย รองเท้าคู่นั้นก็คือ Air Jordan หนึ่ง แปดห้า Black White นั่นเองครับ แล้วตอนนี้เราก็จะมา REVIEW นะครับ REVIEW แบบจริงๆจังๆเลยชึบนี่ มาแล้วนะครับที่หลายๆคนรอคอยนะครับสำหรับโมเดล Air Jordan หนึ่ง High แปดห้า คู่นี้นะครับผมมากับสี Black White นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นสีสุดฮิตในช่วงปี หนึ่งถึงสอง ปีนี้ละกันง่ายๆว่าเดินผ่านไปไหนเนี่ยก็ต้องเห็นคนใส่สี Black White นั่นเองและเจ้าคู่นี้ก็ถือว่าเป็นการกลับมาในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเลยก็ได้นะโอเคเราจะมา REVIEW กันไปทีละจุดทีละจุดนะครับเดี๋ยวเริ่มจากกล่องก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกล่องโมเดล แปดห้า นะครับจะมากับกล่องสีแดงดำใหญ่ๆอันนี้ซึ่งเรามองว่ามันกลับมาทั้งทีมันไม่ควรเป็นกล่องสีแดงดำไหมวะมันควรเป็นแบบกล่องสีดำแดงอะแบบปกติเลยแต่แค่ทำให้มันดูเก่าขึ้นต่อมาคือกระดาษห่อครับกระดาษห่อคู่นี้จะเป็นใสๆอย่างนี้เลยจะมีการสกรีนนะครับ Wing Logo Jumpman เลข ยี่สิบสาม ซึ่งก็ถือว่าสวยนะสวยดีมาถึงเรื่องของ detail นะครับ Air Jordan หนึ่ง High แปดห้า เนี่ยมันคือโมเดลที่ทาง Jordan Brand ทำขึ้นมาเพื่อเคารพต้นฉบับของตัวรองเท้าที่วางขายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่ง detail ต่างๆเนี่ยเหมือนหลุดมากับยุคนั้นเลยครับไม่ว่าจะเป็น Nike Air นะครับที่ swoosh เนี่ยหัวใหญ่มากแล้วก็ป้ายห้อยนะครับที่เป็นรูป Michael Jordan ทำท่า Jumpman นะครับต่อมาคือ Wing Logo นะครับคือตัว Wing Logo เนี่ยเหมือนต้นฉบับมากและสิ่งที่เห็นต่อมาเลยคือ swoosh ครับ swoosh คือหัวใหญ่ตามต้นฉบับเลยซึ่งเราชอบมากสำหรับเรานะเราชอบ swoosh หัวใหญ่มากต่อมาคือการสกรีนไซส์นะครับการสกรีนไซส์เนี่ยเหมือนตัวต้นฉบับเลยเพราะว่ารองเท้าในปี หนึ่งเก้าแปดห้า เนี่ยก็มีการสกรีนไซส์ไว้ด้านข้างนี้เหมือนกันสิ่งต่อมาที่รู้สึกชอบมากและคิดว่าถ้าใส่ก็อาจจะถอด insole ออกแล้วเปลี่ยนเป็นอันอื่นนะครับก็คือการมีป้ายสติกเกอร์ตรงนี้เหมือนเป็น sample อ่ะบอกว่าแบบชื่อโมเดลอะไรโค้ดอะไรนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมเรามีข้อแนะนำนะครับสำหรับใคร นะครับที่จะครอบครองเจ้าคู่นี้เป็นเจ้าของนะครับ ยิ่งโมเดลเนี้ยเราแนะนำเลยว่าอย่างแรก ไม่ว่าคุณจะใส่รองเท้าตรงไซส์มาขนาดไหน แต่คุณจะใส่เจ้าตัวเนี้ยแนะนำให้บวก ศูนย์จุดห้า นะครับ คุณจะได้ใส่สบายมากขึ้น ไม่งั้นคุณก็จะเหมือนผมเนี่ยแหละครับ ซื้อมา สิบสอง เท่ากัน สรุปเจ้าตัวนี้หน้าแคบครับ ใส่ไม่สบายเลย เป็นปัญหาหนึ่งครับ อีกปัญหาหนึ่งคือในเรื่องของวัสดุนั่นเองนะครับ โมเดล High แปดห้า เนี่ย สิ่งที่มีปัญหาหลักๆ คือวัสดุที่มันแข็ง แข็งกว่าโมเดลทั่วไปมากๆ เราก็ไม่รู้ว่าทำไมมันต้องทำแบบหนังแข็งขนาดนี้ ซึ่งคุณจะใช้หนังนิ่มแบบตัวปกติก็ได้ แต่คุณไม่ใช้ คุณใช้เป็นหนังที่มัน แข็งมากๆนะครับ บีบไม่ค่อยจะเข้าเลยเนี่ย ก็ถือเป็นสองปัญหาหลักนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้น หรือว่าเท้าคุณไม่ได้บานเนี่ย ก็แนะนำใส่ตรงไซส์และเก็บได้ครับ แต่ถ้าเท้าคุณบาน เท้าคุณอวบ ศูนย์จุดห้า กำลังดีครับผม และนี่ก็คือการ REVIEW รองเท้า Air Jordan วัน High แปดสิบห้า Black and White หรือ Air Jordan วัน High แปดสิบห้า Black White นั่นเองครับ หวังว่าทุกท่านจะชอบคลิปนี้นะครับ กับการ REVIEW ของเราที่ อาจจะดูตะกุกตะกักไปบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ทำคลิปมานานแล้ว ถ้าทุกท่านนะครับผมชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีอะไรที่อยากติชม อยากมีคำแนะนำให้เราก็สามารถโพสต์ได้ทั้งใน Facebook YouTube Instagram นะครับ สามารถโพสต์ได้เลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปอ่านและเข้าไปตอบนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดนะครับ ยินดีต้อนรับกลับครับทุกคน Sneaker Talk กลับมาแล้ว เจอกันคลิปหน้า วันนี้ สวัสดีครับ